การประชุมใหญ่ระดับชาติของพรรคเดโมแครตในนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เปิดฉากขึ้นวันนี้เป็นวันแรกนะครับ โดยคามาลา แฮร์ริสก็สร้างความประหลาดใจให้ผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยการปรากฏตัวบนเวที คามาลา แฮร์ริสตัวเต็งผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีปรากฏตัวในชุดสูทสีน้ำตาลบนเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือจากสมาชิกพรรคเดโมแครตจำนวนหลายหมื่นคน โดยแฮร์ริสได้ชื่นชมการทำหน้าที่ประธานาธิบดีของโจไบเดนหลังจากประกาศถอนตัวออกจากการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
Kick us off by celebrating our incredible president, Joe Biden, who will be speaking later tonight. Joe, thank you for your historic leadership, for your lifetime of service to our nation, and for all you will continue to do. We are forever grateful to you.
โดยคามาลา แฮร์ริสและทิมวอลส์จะถูกประกาศชื่อเป็นผู้แทนพรรคลงชิงชัยในการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในวันสุดท้ายของการประชุมนะครับ และแฮร์ริสจะกลายเป็นผู้หญิงผิวดำเชื้อสายเอเชียคนแรกในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้แทนของพรรคการเมืองใหญ่ลงสู้ศึกเลือกตั้งด้วย ด้านฮิลลารี คลินตันอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งและอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ เรียกเสียงสนับสนุนให้แฮร์ริสในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับหลังจากคลินตันเคยพ่ายแพ้ให้โดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก ส่งผลให้ความฝันในการนั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีหญิงคนแรกของประเทศไปไม่ถึงฝั่งฝัน
Thank you. There was twenty sixteen, when it was the honor of my life. Future where there are no ceilings on our dreams. And afterwards, we refused to give up on America. Millions marched, many ran for office. We kept our eyes on the future. Well, my friends, the future is here.
ด้านจิลไบเดนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็ขึ้นเวทีในการประชุมคืนวันแรกด้วยนะครับและแสดงจุดยืนสนับสนุนแฮร์ริสให้คว้าตั๋วผู้แทนพรรคเดโมแครตเช่นกัน
And still, Joe and I know Kamala. We have seen her courage, her determination, and her leadership up close. Kamala and Tim, you will win.
สำหรับไฮไลท์สำคัญก็คือไบเดนที่ขึ้นเวทีพูดถึงผลงานในด้านต่างๆภายใต้การบริหารตลอดระยะเวลากว่า สาม ปี ชื่นชมการทำหน้าที่รองประธานาธิบดีของแฮร์ริสเป็นอย่างมากนะครับ โดยผู้นำสหรัฐอยู่ในอารมณ์อ่อนไหว คอยใช้ผ้าซับน้ำตาเป็นระยะท่ามกลางเสียงปรบมือยาวนานจากกลุ่มผู้สนับสนุนในที่ประชุมด้วยครับ
Selecting Kamala was the very first decision I made before I became, when I became our nominee. And it was the best decision I made my whole career. We've not only gotten to know each other, we've become close friends. She's tough, she's experienced, and she has enormous integrity, enormous integrity. Her story represents the best American story.
แม้ว่าแฮร์ริสจะมีคะแนนนำทรัมป์ในผลการสำรวจความคิดเห็นหลายสำนัก แต่ทรัมป์ก็ถือแต้มต่อเหนือกว่าแฮร์ริสในด้านเศรษฐกิจและพรมแดนนะครับ ผลการสำรวจของหนังสือพิมพ์ The Washington Post ร่วมกับ เอ บี ซี News และ Ipsos เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาพบว่าทรัมป์ได้รับความไว้วางใจในด้านเศรษฐกิจมากถึงร้อยละ สี่สิบหก ด้วยกันคุณผู้ชมสำหรับการปกป้องประชาธิปไตยแน่นอนว่าแฮร์ริสได้รับความไว้วางใจมากกว่าทรัมป์นะครับอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบสาม ขณะที่การแก้ปัญหาข้ามพรมแดนบริเวณตอนใต้ระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกทรัมป์ก็ได้รับความไว้วางใจมากกว่าอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหก ครับมาดูประเด็นอื่นๆกันบ้างนะครับทรัมป์ยังได้รับความไว้วางใจในการแก้ปัญหาอาชญากรรมต่างๆภายในประเทศขณะที่การส่งเสริมสิทธิการทำแท้งหรือว่าการยุติการตั้งครรภ์แฮร์ริสได้รับความไว้วางใจอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบห้า ด้วยกันครับขณะที่สงครามในกาซาก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับและทรัมป์ก็ได้รับความไว้วางใจมากกว่าแฮร์ริสในการแก้ปัญหาดังกล่าวนี่เป็นภาพรวมในด้านนโยบายเปรียบเทียบกันจุดอ่อนจุดแข็งระหว่างแฮร์ริสกับทรัมป์ครับสำหรับการประชุมใหญ่ระดับชาติของพรรคเดโมแครตตลอด สี่ วันนี้แน่นอนว่าบทบาทของคนรุ่นใหม่ก็ได้รับความสนใจไม่น้อยนะครับติดตามในทันโลก Offbeat ครับ
นักการเมืองในกลุ่ม Gen Z จากทั่วทุกสารทิศในสหรัฐ เดินทางมุ่งหน้ามายังนครชิคาโก เพื่อแสดงพลังสนับสนุนคามาลา แฮร์ริส และทิมวอลส์ในการประชุมใหญ่พรรคเดโมแครต สะท้อนให้เห็นความตื่นตัวของกลุ่มคนรุ่นใหม่ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี ชื่อของแฮร์ริสได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากชาลี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ศิลปินชาวอังกฤษ เจ้าของอัลบั้ม Brat โพสต์ข้อความ Kamala is Brat หรือคามาลาเด็กดื้อ ลงบนแพลตฟอร์ม X เพื่อสนับสนุนการสู้ศึกเลือกตั้ง ทีมหาเสียงของแฮร์ริสปรับตัวตามกระแสทันทีด้วยการเปลี่ยนภาพหน้าปก X เหมือนภาพหน้าปกอัลบั้ม Brat
Yeah, I mean, I think they're great. I, I really lean into it. Um, I even have like a bracelet I made for the convention that says um, Brats for Kamala. I think it's a great um, energy kind of, it, it just increases our energy, but it, it gives us something fun to do with, with the top, with this election.
We can bring the fun and the joy back into politics, which is something we haven't seen for a long time. So I'm, I'm actually loving it, yeah.
You think you just fell out of a coconut tree?
กระแสไวรัลของแฮร์ริสไม่ได้มีเพียง Kamala is Brat เนื่องจากสุนทรพจน์เมื่อปีที่แล้วกำลังกลับมาเป็นกระแสเช่นกัน
Everything is in context. My mother used to, she would give us a hard time sometimes, and she would say to us, I don't know what's wrong with you young people. You think you just fell out of a coconut tree? <laughs> You exist in the context of all in which you live and what came before you.
โลกออนไลน์ขานรับกระแสต้นมะพร้าวอย่างล้นหลาม สะท้อนให้เห็นจากสัญลักษณ์ต้นมะพร้าว ลูกมะพร้าว และมีมมากมาย
You think you just
ขณะที่เสียงจากสุนทรพจน์ต้นฉบับถูกนำมาใช้ประกอบคลิปวิดีโอบนแพลตฟอร์ม TikTok อย่างน้อย สามพัน คลิป การเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนปีนี้จะมีกลุ่ม Gen Z อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปี ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคน ขณะที่ผลสำรวจของ The Washington Post เอ บี ซี News และ Ipsos เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ชี้ว่าแฮร์ริสได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนอายุ สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปี มากถึงร้อยละ ห้าสิบเก้า ขณะที่ไบเดนได้รับการสนับสนุนจากคนกลุ่มนี้เพียงร้อยละ สี่สิบแปด จากการสำรวจเมื่อวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ความสำคัญของคนกลุ่มนี้ทำให้แฮร์ริสหันมาใช้ TikTok เพื่อหวังสื่อสารเรียกคะแนนนิยมจากพวกเขาโดยตรง
Young people can't be overestimated in their power to do the unthinkable, what we considered impossible in these elections. I hear all the time from folks that young votes, young, young voters, they don't show up to the polls, and so you can't count on them. You shouldn't even talk to them. You shouldn't really focus your time on them. We are going to see the power that young people have in this election. Um, don't count out the young people in your life if you just talk to them.
สิ่งที่น่าจับตามองในการเลือกตั้งช่วงปลายปีนี้ คือคนรุ่นใหม่จะตื่นตัวอ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันมากแค่ไหน หลังจากการเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง กลุ่มคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปี ออกมาใช้สิทธิ์เพียงร้อยละยี่สิบห้าเท่านั้น
และไม่กี่ชั่วโมงก่อนการประชุมใหญ่ระดับชาติของพรรคเดโมแครตจะเริ่มต้นขึ้นมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาปักหลักเรียกร้องในหลากหลายประเด็นทางสังคมรวมถึงสงครามในกาซาด้วยครับ กลุ่มผู้ชุมนุมหลายพันคนชูป้ายผ้าแสดงจุดยืนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์และขอให้สหรัฐยุติการส่งอาวุธและความช่วยเหลือให้อิสราเอลนะครับ โดยผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งเดินทางมาจากชุมชนชาวปาเลสไตน์และชุมชนชาวอาหรับเพื่อแสดงจุดยืนต่อต้านไบเดนที่สนับสนุนอิสราเอลในการทำสงครามกาซาจนทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากครับ